อัปเดตราคาปุ๋ยเคมีวันนี้ เรามาติดตามสถานการณ์ราคาปุ๋ยเคมีกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารนะครับแจ้งในเรื่องของราคาปุ๋ยเคมีและปุ๋ยยูเรียนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ ในส่วนของราคาปุ๋ยเคมีนี้นะครับได้อัปเดตจากทางสหกรณ์การเกษตรนะครับซึ่งมีแจ้งในส่วนของราคานะครับซื้อขายนะครับในส่วนของปุ๋ยเคมีและปุ๋ยยูเรียนะครับ ในส่วนของราคานี้นะครับในแต่ละพื้นที่นะครับอาจจะไม่เท่ากันนะครับซึ่งอาจจะมีในเรื่องของค่าขนส่งปุ๋ยนะครับจะมีราคาที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับจะสั่งซื้อในส่วนของปุ๋ยเคมีตรงนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ทางสหกรณ์การเกษตรของท่านโดยตรงได้เลยนะครับในแต่ละพื้นที่อำเภอและแต่จังหวัดนั่นเองครับ สำหรับราคาซื้อขายปุ๋ยเคมีในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ราคาซื้อขายปุ๋ยเคมีอัปเดตล่าสุดในวันนี้นะครับลำดับที่หนึ่งนะครับยี่ห้อปุ๋ยตากระต่ายนะครับสูตรปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้าราคาเดิมนะครับซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาทนะครับส่วนราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสิบ บาทจนถึง หนึ่งพันหกสิบ บาทต่อกระสอบนะครับซึ่งมีปรับราคาลดลงประมาณสิบ บาทนะครับ และในส่วนของสูตรปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับปุ๋ยยูเรียนะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับส่วนราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่กระสอบละ เก้าร้อยสามสิบ บาทจนถึง หนึ่งพันสิบ บาทต่อกระสอบนะครับราคามีปรับเพิ่มอยู่ขึ้นประมาณ สิบ บาทนะครับ ลำดับที่สองนะครับยี่ห้อปุ๋ยตาหัววัวคันไถนะครับสูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ราคาเดิมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ บาทนะครับและราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับจนถึง หนึ่งพันสามสิบ บาทต่อกระสอบนะครับราคามีปรับลดลงนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อกระสอบนะครับ และสูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ดาวน้ำเงินนะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับและราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ บาทจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับราคามีปรับลดลงนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบ บาทต่อกระสอบครับ สูตรปุ๋ย สิบหก แปด แปด นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับและราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทจนถึง แปดร้อยยี่สิบ บาทต่อกระสอบนะครับราคายังคงที่นั่นเองครับ ลำดับที่สามนะครับยี่ห้อปุ๋ยตามงกุฎนะครับสูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ทับทิมราคาเดิมอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาซื้อขายในวันนี้นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทจนถึง หนึ่งพันยี่สิบ บาทต่อกระสอบราคามีปรับลดลงนะครับอยู่ที่ สิบ บาทต่อกระสอบสูตรปุ๋ย สิบแปด แปด แปด นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ แปด ร้อยยี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ บาทจนถึง แปดร้อยสี่สิบ บาท ราคายังคงที่เช่นเดิมครับ สูตรปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับราคาเดิมอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท จนถึง แปดร้อยสามสิบ บาทนะครับราคามีปรับลดลงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อกระสอบครับ ลำดับที่สี่ ยี่ห้อปุ๋ยตาม้าบินนะครับสูตรปุ๋ย สิบหก แปดแปด ราคาเดิมจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท จนถึง แปดร้อยยี่สิบ บาท ราคายังคงที่เช่นเดิมครับ สูตรปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับราคาเดิมอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้ แปดร้อยยี่สิบ บาท จนถึง หนึ่งพันสิบ บาทนะครับราคายังคงที่เช่นเดิมครับ ลำดับที่ห้านะครับยี่ห้อปุ๋ยตารถเกษตรนะครับสูตรปุ๋ย สิบห้า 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 ราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทจนถึง หนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อกระสอบ ราคามีบวกเพิ่มนะครับที่ สิบ บาทต่อกระสอบ สูตรปุ๋ย สิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาท และราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาทจนถึง เก้าร้อยสี่สิบ บาท ราคายังคงที่เช่นเดิมครับ สูตรปุ๋ย สิบแปด สี่ ห้า นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับและราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่กระสอบละ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทจนถึง แปดร้อยยี่สิบ บาท ราคามีบวกเพิ่ม สิบ บาทต่อกระสอบนะครับ สำหรับสูตรปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับปุ๋ยยูเรีย ราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ บาทจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับราคายังคงที่เช่นเดิมนะครับ ลำดับที่หกนะครับยี่ห้อปุ๋ยตาเด็กน้อยนะครับสูตรปุ๋ย สิบแปด สิบสอง หก นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทจนถึง เก้าร้อยแปดสิบ บาท ราคายังคงที่เช่นเดิมนะครับสูตรปุ๋ย สิบหก สิบสอง แปด นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่กระสอบละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทจนถึง เก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับราคามีบวกเพิ่ม สิบ บาทต่อกระสอบนะครับ ลำดับที่เจ็ดนะครับยี่ห้อปุ๋ยตาหมอดินนะครับสูตรปุ๋ย สิบสอง สี่ สี่สิบ นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับราคามีปรับลดลงที่ สิบ บาทต่อกระสอบนะครับ ลำดับที่แปดนะครับไกลโฟเซต สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นสารกำจัดวัชพืชนะครับตาหวีทองนะครับขนาด สี่ ลิตรนะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจนถึง ห้าร้อยยี่สิบ บาท ราคายังคงที่เช่นเดิมนะครับ ตายักษ์ใหญ่นะครับขนาด สี่ ลิตรนะครับราคาเดิมอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ราคาซื้อขายในวันนี้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทจนถึง สี่ร้อยแปดสิบ บาท ราคาก็ยังคงที่เช่นเดิมนะครับลำดับที่เก้านะครับกูโฟซิเนต สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสารกำจัดวัชพืชนะครับตาฟาสตี้นะครับขนาด สี่ ลิตร ราคาเดิมอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ บาท และราคาซื้อขายในวันนี้นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจนถึง สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับมีปรับลดลงนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบ บาทนะครับ สำหรับสถานการณ์ราคาปุ๋ยในช่วงนี้นะครับก็ยังเป็นราคาที่สูงอยู่นะครับมีปรับลดลงเพียงเล็กน้อยนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับสามารถรวมตัวนะครับของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่เดียวกันนะครับสั่งซื้อปุ๋ยกับทางสหกรณ์เกษตรได้นะครับในปริมาณที่มากๆนะครับก็จะได้ในส่วนของราคาปุ๋ยที่ถูกลงอีกนะครับ หากมีข่าวสารอัปเดตในเรื่องของราคาปุ๋ยเพิ่มเติมนะครับทางเราจะติดตามนะครับและแจ้งข่าวสารตรงนี้นะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับได้ทราบข่าวสารกันโดยทั่วกันนะครับฝากกดติดตามนะครับและเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ